สลากกินแบ่งตัวการ์ตูนกบไชโย หลังจากเหตุการณ์ นางเปรมจิต เชิดชูหรือป้าน้อย พนักงานแม่บ้านของห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม หมายเลข สองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม จำนวนหนึ่งใบ รับเงิน หก ล้านบาท เปิดเผยถึงความเชื่อทำให้ถูกรางวัลว่าได้ดูสลากใบที่เป็นตัวการ์ตูนเป็นรูปผีน้อยและกบไชโย ที่อยู่ในสลากเนื่องจากเคยดูคลิปใน ติ๊กต็อก ที่มีคนในคลิปว่าลอตเตอรี่มีรูปผีน้อยกบไชโยถูกรางวัล อีกทั้งงวดที่ผ่านมานางจารุวรรณ สายกิจ อายุ ยี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์เก้า หมู่หนึ่ง ตำบลนามะเขือ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันทำงานอยู่โรงงานในอุตสาหกรรมกบินทร์บุรี ตำบลหนองกี่ อำเภอหนองกี่ จังหวัดปราจีนบุรี ถูกรางวัลที่หนึ่ง จำนวนหนึ่งฉบับ เป็นเงิน หก ล้านบาท ซึ่งสลากเป็นรูปผีน้อยและไม่รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์นำโชค วันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยัง วัดคงคา จังหวัดนนทบุรี สอบถามไปยังลุงอ้วน ผู้ขายลอตเตอรี่กล่าวว่า ตั้งแต่มีข่าวออกมา รอบก่อนหน้านี้มีผู้ซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งกันหลายคน เนื่องจากมีรูปผีน้อยและกบไชโย ซึ่งกลายเป็นความเชื่อกันว่าลอตเตอรี่ที่มีสองรูปนี้จะให้โชคลาภ แต่รอบนี้ตนรับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติจะรับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความกังวลกลัวจะขายไม่หมดเนื่องจากช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ